คลิปนี้ผมมีพระเครื่องเมืองสุพรรณมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับนี่เหรียญดีปีลึกพิธีใหญ่ของสายสุพรรณบุรีเลยนะครับเหรียญ9สมเด็จสุพรรณปี 2511 เนื้อทองแดงรมดำสภาพสวยนะครับรวม9เกจิอาจารย์แห่งยุคนะครับของจังหวัดสุพรรณบุรีเลยอยู่บนเหรียญเดียวกันนะครับหลัง นเรศวรทรงยุทธหัตถีนะครับนี่ออกวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีเนื้อทองแดงรมดำเดิมๆนะครับปลุกเสกใหญ่นะครับก็ เป็นพิมพ์เกจิอาจารย์สายสุพรรณนะครับนี่เห็นไหมคมชัดเลยนะ สมเด็จพระวรรณรัตน์นะครับหรือว่าสมเด็จพระสังฆราชป่านะครับนี่หลวงพ่อเปลื้องแบบนี้ก็มีเห็นไหมหลวงพ่อเปลื้องวัดสุวรรณภูมิหลวงพ่อโต๊ะหลวงพ่อคำหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับนี่คมชัดเลยนะทั้ง9องค์เลยนะครับข้างล่างก็จะมีฟอนต์ระบุ9สมเด็จสุพรรณ22 ตุลาคม 11 นะครับอายุพระ57 ปีนะครับนี่สวยเดิมนะ องค์นี้ใครสนใจนะ9สมเด็จสุพรรณผมเปิดไว้240 บาทรวมส่งนะครับองค์ตามในคลิปเลยใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับใครอยู่สุพรรณไม่ควรพลาดนะครับ240 รวมส่งรับประกันแท้